สวัสดีครับวันนี้ผมโดนจับมาเล่นเกมนรกที่มีชื่อว่า Pass or Die เป็นแบบที่จะให้เราส่งระเบิดไปเรื่อยๆ แล้วถ้าใครเป็นคนถือระเบิดคนสุดท้ายคนนั้นก็จะตายนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าไป ตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วนี่ส่ง เพื่อนเพื่อนต้องส่งต้องส่ง แมวเราตายคนแรกนะแมวนะสวย <laughs> เดินไอเทมเฟรม <laughs> ขยันซื้อเนาะไอเทมเฟรม <laughs> เกือบตายไหมล่ะ เพื่อนรอแดงเหรอรอแดงเหรอ <laughs> สม เราไม่มีลูกเรา ทำไงดี <laughs> เหลือแค่นายกับฉันแล้ว ลามานายจะทำไง โอ้โห เฮ้ยถ้าไลฟ์เกม เกมได้จอยกรุ๊ปแล้วจะได้เงินสองพัน แล้วเดี๋ยวผมขอ อนุญาตเข้าไปไลฟ์เกม แล้วจอยกรุ๊ปก่อน ตอนนี้ผมก็ทำได้ได้ทำการไลฟ์แล้วก็ เข้ากลุ่มไปที่เรียบร้อยเค แล้วผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟใหม่ที่มีคนเยอะขึ้นแล้วก็หนุกขึ้น ไปแล้วเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าไปกันเลย let's go เริ่มภายในอีกแปดวิเจ็ดหกผู้ชนะคือ เอ วี หนึ่งสองสามสี่เจ็ดศูนย์ เออนั่นแหละ ไป เกมได้เริ่มขึ้นแล้วขอไม่ตายคนแรกขอร้อง จะรอแดงทำไมเพื่อน <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาจะรอทำไม เพื่อน รอแดงรอแดง เอ้ามัวแต่พิมพ์ อ่ารอแดงไหมไม่ โอ้โหอย่างโคตรเสียวอะ โล่มันทำอะไรได้เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะลองซื้อดู รอแดงรอแดง สม อ้าวเอ้า เรียนชีวิตโอ้โหเก้าเก้าขี้งก เทศห้า Robux เนี่ยจะซื้อ โอ้ยตายจนได้ เฮ้ยเสียดาย แต่มันคงจบแค่นี้ ถ้าโอ้โหท่าโคตรแพงเป็นแสน เฮ้ย ไปไปไปรอบถัดไปเลย มารอบนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวผมซื้อโล่ไว้รอเดี๋ยวา เออนึกว่าซื้อซื้อแล้วจะใช้ทันที ไม่อะคิดากุด ไม่ แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์จะทำไง จอนี้เขาจะส่งไหมถึงจะรอระเบิดไม่ แต่ว่า ไม่รู้เขาจะส่งให้ผมไหม แต่ผมเตรียมก็ส่งกัน ผมยังไม่ตาย เขาจะเตรียมส่งให้ใคร เขาส่งให้คนอื่น ขี้เกียจพากแล้ว เขาจะส่งให้ใครโอ้โหส่งให้ผม ตายดิครับรออะไร ทำไมเซิร์ฟนี้มันโหดร้าย โอ้มีแต่คนโหดร้าย อย่าบ่มย้ายเซิร์ฟด้วยเซิร์ฟเอ้ยไม่เอาดีกว่าเงินอย่าเงินหายเงินข้างบนน่ะ รอต่อไป อ้าวเราได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับทุกคน มีเสื่อมสิบเก้าใช่ <laughs> ไม่รู้ไปเกมถัดไปเลยไป ไปเราได้เข้าไปสู่รอบถัดไปแล้ว เอาอย่างไงดีเพื่อน เอ้ยไม่เอานะเราไม่เราไม่ตายนะ สวยเพื่อน อ่าโดนฟีด ไม่ไม่ไม่ สวย เพื่อนเพื่อนย้ายย้ายย้ายโอ้โหใจร้ายเซิร์ฟนี้ใจร้ายมาก เฮ้ยเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟด้วย ผมอยากดูด้วยเฟรมเฟรมบอกแค่นี้โอ้ย้ายเซิร์ฟไปเข้ามาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับของ Pass or Die เวลาก็รีเซ็ตไม่เป็นไร เราต้องการย้ายเซิร์ฟแล้วก็ย้ายตามอัธยาศัย ไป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  ไม่เอานะเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าโหดร้ายอย่าโหดร้าย เออเออดีมาก ยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกแบบเนี้ย ไอเฟรมบอลเฟรมบอล โดนไฟเผาตายโดนไฟเผาตาย อ้าวที่เราที่เราด้วย เราแดง นั่นน่ะอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นเออ เดี่ยม กูด อ่ะฮะ ฮะฮะฮะอะไร อ่ะฮะอ่ะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนอ๋อไม่ รอบนี้เราตายไม่เร็วรอบนี้เราตายไม่เร็วแต่ใกล้ตายแล้ว ดูลูกขนุนหน่อย อ่าฮ่ารอบนี้เรายังอยู่ เราต้องชนะสักรอบสิ ไม่ได้ละเราต้องชนะ นี่ เทคนิคลับเฉพาะ ส่งมาให้ผมกับเสื้อฟ้า เออห้าตายเอง ตอนนั้นน่ะ สวยอ้าวใช้โล่แล้วสวยดิ เงินเรายังพออยู่ยังพอใช้โล่เยอะ <laughs> โชคดีเพื่อน เชียร์เกมเพื่อนนะซียูเกน ใช้อีกรอบหนึ่ง <laughs> ให้โดนเหลี่ยม เรียนพี่ชาย เจอซุปเปอร์เหลี่ยม เอ้าทำไมร่างกายผมเป็นงั้นน่ะ อ๋อกลับมาเป็นปกติแล้ว พี่ชายโดนเหลี่ยมจัด โดนโล่ไปสักโดนโล่ไปสองรอบอะ เงินเยอะเงินเยอะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ อืม สามพัน ไอ้แปดพันนี่คืออะไรอะผมสงสัยมากเลยตอนเนี้ย ผมเป็นคนใช้โล่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ เพื่อนรออะไรรออะไรอย่านะอย่านะ เฮ้เฮ้อย่านะอย่านะไม่ดี <laughs> เฮ้ยทีเดียวกำจัดสองคนเลย เอาดิ เอาเอาเอาแค่ดีนะเอาให้ใครดี โอ้ ร้อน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  โอ้โหโหเงินเงินเงินบานเงินบาน <laughs> ทีเดียวโอ้โหหลายกาดมาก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  สวยสามร้อย ตอนนี้จะเป็นตาสุดท้ายนะครับ เพราะผมขี้เกียจเล่นแล้ว แต่ตอนนี้ผมต้องชนะ ยังยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ไอ้นี่ของเรา แต่นี่คือลิขิตของแก ชะตาของแกอยู่ในกำมือฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ เตรียมซื้อเลย เราใช้เร็วไป แล้วน้ำแข็งมันจะอยู่นานแค่ไหนเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว อย่ารีบใช้กันสิครับผมก็มี คนรีบใช้มักจะตายก่อน ลาก่อนเพื่อน see you again อ้าวเหลืออะไรเหลืออะไร จื้อ เจอกันเพื่อน ดีเงินพออีกอีกอันหนึ่งดี อ้าวเอาดี เอาดีอันนี้แข่งความรวยด้วย ถ้าเขามีอีกรอบหนึ่งผมไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้โอเคผมไม่รอดแล้ว เงินผมหมดแล้ว อ่ะ ยอมรับชะตากรรม ไม่ไหวจริงๆ <laughs> เงินเขาเยอะกว่า ไปปิดคลิป คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอ้ เสียดายจังไม่ใช่รูปตัวเอง